คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
สนับสนุนโดยเป้าวินวอชชนะคราบหนักช่วยลดกลิ่นอับ หอมฟินทุกกลิ่น ริต้าเลือกอลิเซ่บำรุงผิวหน้าหาซื้อได้ที่ 7-Eleven และ Beauty Shop ทั่วไป
การที่คุณจะไหว้ครูกายแก้ว หรือวันนี้ คนรู้จักครูกายแก้วมากขึ้น อยากจะมาไหว้หรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะขอคือ อย่ามาเพราะกระแส อย่ามาเพราะบอกว่า ครูเขาดีขอแล้วได้ คุณขออาจจะไม่ได้ก็ได้
จนชาวต่างชาติจะเรียกท่านว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภเลยครับ
ครูกายแก้วผู้ทรงศีลในท่านั่งขัดสมาธิสีดำหน้าเกรงขามที่เราเห็นอยู่นี้คือผู้ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นบรมครูผู้เรืองเวทสุดยอดความเมตตามหานิยม และดลบันดาลให้ผู้ที่บูชาระลึกถึงท่านสมหวังในทุกปรารถนาจากลูกศิษย์ที่เคารพท่านและศึกษาเรื่องราวของครูกายแก้วมารุ่นต่อรุ่น
ผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สุชาติรัตนสุขครับเพราะว่าคนที่เข้ามากราบเนี่ยส่วนมาก จะได้รับรู้และรับทราบในกิตติศัพท์ของท่าน
คือในช่วงของที่เราดวงเราแย่เราก็ขาดที่พึ่ง ฮะเราก็ได้มีการขอท่าน ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่ทราบเราคิดว่าจะขออย่างเดียวพอตอนหลังเราได้มาเรียนได้ศึกษาและได้มา เรียนรู้วิชาการจากพ่อถึงได้เข้าใจว่าในส่วนต่างๆส่วนที่จะเป็นเกื้อหนุนด้วยเนี่ยมันก็เกิดจากการกระทำเราด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเราไม่ใช่ว่าให้งมงาย เราให้ศรัทธาสำหรับท่านแล้วเราถือว่าท่านมีศรัทธาต่อท่าน ผมเชื่อว่าท่านให้เพราะหลายๆ ครั้ง ที่ผมเจอในวิกฤตปัญหาไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินก็ดี ผมขอท่านแล้วก็ท่านก็ ประทานให้
มาที่จังหวัดนนทบุรีย่านบางใหญ่ ที่แห่งนี้ก็มีสถานที่ที่ขึ้นชื่อในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์และการขอพรนั่นก็คือเทวาลัยพระพิฆเนศบางใหญ่ที่ก่อตั้งเมื่อปี 2562 โดยอาจารย์ณัฐวุฒิรัตนสุข ที่แห่งนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานบรมครูผู้เรืองเวทครูกายแก้วส่วนใหญ่ผู้คนจะมาขอพรด้านการงานการเงินให้ผ่านพ้นอุปสรรคมีโชคลาภถือว่าองค์ท่านเป็นองค์เมตตามหานิยมที่สุดของที่นี่เลยก็ว่าได้
และตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วที่เมื่อกี้ครูกายแก้ว
ครับ
ที่เราพูดถึงกันนะฮะ
ครับผม
จริงๆแล้วก็คือด้านหลังนี่แหละฮะ
นี่เลยครับ
ลักษณะเป็นอย่างนี้ หลายๆคนอาจจะเด็กๆเคยเห็นกันไหม จริงเหรอพี่เคยมาไหว้เมื่อ20 ปีที่แล้ว เพิ่งกลับมาไหว้แล้วเพิ่งนึกถึงตอนที่ทีมงานส่งมาให้ด้วยนะ ก็งงว่าทำไมเล็กถึงอยากจะให้มาที่นี่ก็ไม่รู้
มันเรื่องบังเอิญมากครับอย่างคือผมมาปุ๊บผมขอปุ๊บผมก็เลยนำเสนอว่าคชาภาต้องมาสักครั้งหนึ่ง
อันนี้ตามความเชื่อของทุกคนที่มากราบไหว้
ใช่คือขอหนึ่งข้อแล้วเรามาขอเสร็จเราต้องมาแก้ด้วย สิ่งที่เราบอกท่านไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วตอนที่พี่เล็กขอเนี่ยพี่เล็กได้ ขอว่าลูกจะถวายอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
ส่วนใหญ่ท่านจะชอบทองชอบเครื่องหอมอะไรเงี้ยครับผมก็คือสามารถมาขอได้
เพราะฉะนั้นถ้าเราขออะไรเราก็ต้องบอกท่านด้วยว่าเราจะให้อะไรท่าน
ใช่
เราต้องกลับมาทำตาม
ต้องระบุชัดเจนด้วยใช่
ครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนนะคำถามคือเมื่อ19 ปีที่แล้ว คุณอยู่ในเหตุการณ์ป่ะ
อยู่ครับพี่
ตอนนั้นคุณอายุ20 ปีแล้ว
ผมอายุน่าจะตอนนั้นน่าจะประมาณ19เองครับพี่ ประมาณ20 ปีผ่านไปครับ
แต่ตอนนั้นมันจำได้ว่าจะองค์ใหญ่กว่านี้
แต่องค์ที่อยู่สำนักสมัยก่อนที่พี่มดเจอเนี่ยจะเป็นองค์ยืนครูกายแก้วปางยืนครับองค์ที่พี่มดดำไหว้ณตอนนี้นะครับอยู่บ้านอีกบ้านหนึ่งที่พ่ออาจารย์สุชาติได้เก็บเอาไว้แต่หลังจากนั้นมาพ่อก็ทำออกมาโดยการทำออกมาให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ที่เอาเคารพบูชากันเป็นตัวครูกันครับ
ครูกายแก้วมีประวัติความเป็นมาอันยาวนานแต่น้อยคนนักจะรู้จักเพราะการจะกราบไหว้บูชาท่านนั้นไม่ได้มีอยู่ในสถานที่ทั่วไปแต่ในปัจจุบันก็มีหลายสถานที่ที่มีองค์ท่านให้เหล่าบรรดาลูกศิษย์หรือประชาชนทั่วไปได้มาสักการะขอพร
เพราะปกติพี่เป็นคนไม่ค่อยเชื่ออะไรแบบนี้ไงขอมันก็ได้ในสิ่งที่ไม่น่าได้แค่นั้นเองแล้วพี่ก็มาแก้บน
แล้วทำไมต้องตัดสินใจมาเป็นที่นี่ครับมีแบบว่าความพิเศษอะไรหรือเปล่าครับว่าแบบว่าต้องเป็นสถานที่แห่งนี้เท่านั้นเลย
จริงๆที่นี่คือถือว่าครบมากเลยนะคะเพราะว่าจริงๆเราอยากไหว้อะไรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพระพิฆเนศเรื่องงานพระราหูตัวตนน่ะเราเป็นพระราหูด้วยก็คือตามราศีเกิดอะก็คือไหว้พระราหูจะยิ่งดีขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมาไหว้เราก็ happy ขึ้นมากๆเรามากินข้าวที่นี่บางทีเราก็จะเดินมาไหว้เหมือนเป็นที่พึ่งทางใจแล้วก็รู้สึกว่าท่านให้เราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ด้วยรูปลักษณ์ท่านนั่นแหละ แวบแรกที่เห็นก็คือถามว่าขนลุกนะจริงๆ
ครับ
พอแบบว่ามาได้สัมผัสตัวท่านนะรู้สึกว่าเหมือนท่านมีพลังอะไรบางอย่างเนี่ยเหมือนกับว่ารูปปั้นมีจิตวิญญาณ
ครับ
พอเราสัมผัสท่านครั้งแรกปุ๊บ ตัวท่านออกนิ่มๆเหมือนคนเราก็เลยตกใจเราก็เลยศรัทธาตั้งแต่นั้นมาเลยพี่ขอแบบง่ายๆเลยนะคะคือแบบพี่จะบอกพ่อตรงๆพี่เรียกพ่อว่าพ่อเรียกครูแก้วว่าพ่อบอกพ่อตรงๆเข้าใจง่ายขอทีละเรื่องต้องบอกว่าครั้งแรกพี่ตกใจเอารับท่านไปอยู่บ้าน นอนอยู่เหมือนมีผู้ชายเจอแบบรูปปั้นมีเขี้ยวมาจ้องพี่อย่างเงี้ย แทบจะสิงพี่เลยอะ ตั้งแต่นั้นมาก็ขออะไรก็ได้ตลอด
ครับผม
อาจารย์สุชาติจริงๆแล้วเป็นคนที่ทำ พระตรีมูรติเป็นคนที่ทำพระพิฆเนศห้วยขวางเขาเป็นคนทำหมดเลย
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าคุณอาจารย์สุชาติท่านพ่อเนี่ยนะครับแกจะเก่งเรื่องของเทวศาสตร์ แล้วก็เทวศิลป์สังเกตได้ว่าไม่ว่าศิลปะหรือเทวรูปใดๆที่ท่านทำออกมาจะเป็นรูปเอกลักษณ์ของท่านโดยเฉพาะ
อ๋อก็คืออาจารย์สุชาติเนี่ยเป็นคนทำพระตรีมูรติ
ใช่ครับ
ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์
ใช่
ถ้างั้นเดี๋ยวหนูสองคนไปที่พระตรีมูรติเซ็นทรัลเวิลด์ก่อน
ซึ่งถ้าหลาย ๆ คนเห็นข้างหลังเนี่ยคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับ ก็คือเป็นลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับครับผมซึ่งเป็นที่ตั้งของพระตรีมูรติและ
แล้วก็พระพิฆเนศครับผม
ครับผมถูกต้องครับ ซึ่งเราอ่ะคุ้นเคยมาแล้วทั้งเพื่อนทั้งเราเนี่ยเคยมาขอ
อืม ใช่อย่างคุณนี่เคยมาขอพรไหมครับ
เคยครับ อย่างผมเนี่ยเรียนสถาปัตย์ครับ
อืมครับ
ก่อนมาก็มาขอหลาย ๆ คนอาจจะเข้าใจว่า เอ้ย มาขอตรงเนี้ย
อืม
ต้องขอเฉพาะความรักที่เป็นในเชิงแบบอยากมีแฟนหนุ่มสาวแต่จริง
อืม อืมครับ
ๆ ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างพระตรีมูรติอย่างเงี้ยส่วนใหญ่พ่อเรื่องแบบว่ามาขอเรื่องความรักเงี้ยครับก็จะมีทั้งความเอ็นดูการแบบว่า ประสบความสำเร็จอะไรอย่างงี้ครับผมใช่ครับ
เหมือนแบบว่าพอไปทำงานแล้วแบบ
ใช่ครับ
หัวหน้าเพื่อนๆที่ทำงานรักเรา
ใช่ครับ
หรือว่าจะแบบพอเป็นนักเรียนอย่างเงี้ยครับอาจารย์รักอะไรอย่างงี้ทุกคนเอ็นดูเป็นความเอ็นดูมากกว่า
ใช่ ใช่ครับนอกจากนี้ยังมีพระพิฆเนศด้วยนะครับซึ่งมาขอเรื่องความสำเร็จเป็นหลักครับผม
ครับผมก็ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ ไม่ว่าจะงานวงการงานศิลปะหรือว่างานทุกแขนงนะครับมันเป็น
ใช่ครับ
คือเรียกได้ว่าให้เราสำเร็จได้ง่ายขึ้นครับครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปมู
ใช่ครับ เราไปมูกันดีกว่าครับผม
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สนใจจะไหว้ครับผมไหว้ทั้งคู่เลยครับผม
ไหว้องค์ไหนอะคะ ไหว้ทั้งคู่เลยต้องไหว้พระพิฆเนศก่อนนะคะท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จการงานค้าขายสุขภาพโชคลาภธุรกิจการเรียนการแสดงการบันเทิงขอได้หมด
ใช่ครับ
อ๋อครับ
เลยท่านเป็นบรมครูอาจารย์
ทีนี้เวลาเครื่องไหว้ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับทั้งสององค์
ครับผมครับผมถ้าหนูจะไหว้พระพิฆเนศจะเป็นดาวเรืองความสำเร็จ
ไม่เหมือนกัน ครับผม
ผ่านพ้นอุปสรรค
ครับ
แต่ถ้าหนูจะมาขอรักงานเงินโชคลาภก็เป็นพระตรีไหว้ด้วยดอกกุหลาบ
เวลาไหว้เนี่ยครับมีหลักยังไงไหมครับที่แบบให้มันสำเร็จอะครับบางคนไม่มั่นใจ
อ๋อก็เนี่ยเราจะมีกุหลาบ9 ดอก
ครับผม
นะคะแล้วมีคาถาบูชาให้
อ๋อมีคาถาให้
คาถาบูชาให้นะคะ
แล้วเวลาไหว้นี่มีกำหนดไหมครับว่าต้องเป็นเช้าเป็นวันที่เท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อถ้าส่วนมากจะตามฤกษ์ยามนะคะ
ครับผม
พระตรีอ่ะความรักอ่ะท่านจะลงมาประทับประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง
คนจะเยอะ
อ๋อมันเลยแบบบางครั้งผมเห็นดึกๆก็ยังมีคนอยู่
ใช่วัน
แสดงว่า
ด้วยสาเหตุนี้
พฤหัสนะเฉพาะวันพฤหัสที่จะปังๆเลยนะวันพฤหัส
คน
พฤหัสสามทุ่มดีสุด
3 ทุ่มครึ่งใช่ 3 ทุ่มครึ่งดีสุด
ใช่ไหมครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
บางคนก็นำไอ้นี่มาผลไม้หรือไม่ก็ช้าง ที่จะมาให้ท่านน่ะ ช่วยเหลือในสิ่งที่เราแบบ อยากได้มากๆอ่ะ ทุกวันเลยผลไม้เกือบทุกวันดาวเรืองเกือบทุกวันนมบางทีเป็น ร้อยๆกล่องเลยอ่ะเขาบอกเนี่ยเขามาบนไว้ของเขาหายท่านมาบอกท่านบอกว่าช่วยลูกด้วยสิ่งที่ลูกทำหายไปขอให้เราได้คืนกลับมาหากเราได้คืนกลับมาเราจะนำนู่นนี่นั่นมาถวายอันนี้เราก็ได้มาช่วงเวลาไม่เท่าไหร่เองนะประมาณเดือนกว่าๆก็ได้สิ่งนั้นคืนกลับมา แล้วบางคนอ่ะอยากสอบติดเอ็นติด ก็มาขอท่านเด็กเด็กเงี้ยอยากติดจุฬาอยากติดธรรมศาสตร์อยากติดเกษตรศาสตร์เพราะท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะ
การที่คุณจะไหว้ครูกายแก้วหรือวันนี้ คนรู้จักครูกายแก้วมากขึ้นอยากจะมาไหว้หรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะขอคือ อย่ามาเพราะกระแสอย่ามาเพราะบอกว่า ครูเขาดีขอแล้วได้คุณขออาจจะไม่ได้ก็ได้
ก็คือเรื่องที่ขอแล้วเห็นได้ชัดที่สุดก็คือเรื่องธุรกิจ
จนชาวต่างชาติจะเรียกท่านว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภเลยครับ
สนับสนุนโดยคอนิสตาข้าวโพดอบกรอบเคลือบ white chocolate และเคลือบคาราเมล butter ริต้าเลือกอลิเซ่บำรุงผิวหน้าหาซื้อได้ที่ 7-Eleven และ Beauty Shop ทั่วไป